อ่า ผิดนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่มเสียง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ NiuFinland บ้านติดล้อนะคะ นิวก็จะมาไลฟ์ประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ เพราะว่านิวได้ทำการบันทึกวิดีโอเนี่ยโดยรอบแล้วนะคะ ในสถานที่ที่เรามาพักผ่อนนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะนิวได้ไลฟ์สดนะคะ ลงอ่า อ่าเกี่ยวกับ อ่า เราก็มาพักผ่อนบริเวณอ่า ลานบริเวณที่จอดรถนะคะบอกไม่ใช่ค่ะเป็นบริเวณท่าเรือนะคะ บริเวณท่าเรือของประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งบริเวณท่าเรือแห่งนี้เขาก็อนุญาตนะคะมีการขาย ให้บริการนะคะสำหรับ บรรดารถบ้านนะคะสามารถที่จะมาจอดค้างคืนที่นี่ได้นะคะเป็นจำนวนทั้งสี่คันนะคะ รวมทั้งเนี่ยการการเข้าพักที่นี่นะคะ ก็จะ รวมทั้งไฟฟ้านะคะไฟฟ้าคือราคาเข้าพักเนี่ยต่อหนึ่งคืนเนี่ย ยี่สิบสี่ยูโรนะคะ แล้วก็จะรวมทั้งไฟฟ้านะคะสามารถใช้ไฟได้น้ำสะอาดและก็ห้องน้ำนะคะ แต่หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่นิวจะลงเพิ่มนะคะที่นิวได้ถ่ายบริเวณโดยรอบของ อ่าที่จอดรถแห่งนี้นะคะเราจะเรียกว่า parking นะคะอ่าอ่า อ่า motorhome parking นะคะคือ คือจะไม่ใช่แคมปิ้งนะคะจะมีอ่าที่จอดรถเนี่ยเพียงแค่สี่คันแต่ว่ารถบ้านแต่ละคันเนี่ย ก็จะสามารถที่จะ ใช้ไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยรวมทั้งบริเวณโดยรอบแห่งนี้นะคะที่จอดรถบ้านหรือว่าที่จอดมอเตอร์โฮมบ้านสี่ล้อของนิวเนี่ยบริเวณโดยรอบแห่งนี้ก็จะสวยงามมากเงียบสงบนะคะติดกับทะเล และก็จะมีอ่า เรือนะคะอย่างหลากหลายเป็นเรือยอชต์นะคะมีแล้วก็เรือเร็วนะคะรวมทั้งเรือตกปลา ของส่วนบุคคลนะคะที่มาเช่าบริเวณพื้นที่แห่งนี้เพื่อที่จะจอดเรือนะคะ รวมทั้งที่แห่งนี้นะคะเดี๋ยวนิวจะให้ดูแบบคร่าวๆนะ ที่แห่งนี้ก็จะมี ร้านอาหารนะคะให้บริการ ช่วงกลางวันเนี่ยหลังจากที่เราไปเล่นกอล์ฟกลับมาเนี่ยเราก็มาแวะทานอาหารที่นี่นะคะ ส่วนอย่างไรแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆมีความสนใจนะคะต้องการที่จะ ดูนะคะว่าบริเวณโดยรอบที่นิวมาพักผ่อนที่เนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะก็สามารถติดต่อติดตามชมได้ใน วีดีโอที่นิวลงนะคะ คือนิวจะลงวิดีโอแบบสดๆนะคะ คือวิดีโอที่นิวลงเนี่ยจะไม่มีการตัดต่อนะคะ แต่เนื่องจากว่าเน็ตที่นี่มันไม่ค่อยเสถียรนะคะ นิวก็จะพยายามที่จะไลฟ์เพียงแค่ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่เสถียรค่ะ แล้วเมื่อวานนี้นิวพยายามที่จะเข้าไปหาเพื่อนๆนะคะ แต่คราวนี้ว่ามีปัญหาอินเทอร์เน็ต โอเค นิวจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานนี้ที่นิวไปพักที่ว่าสาแคมปิ้งนะเพื่อนๆนะ พอดีพอดีเลย มันจะมีคอนเสิร์ตของอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Music Festival แล้ว Music Festival เนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแคมปิ้งที่นิวพักเพื่อนๆ เพื่อนๆเอ้ยเสียงเนี่ยก็หึมก็หึมดังทั้งคืน เสียงคอนเสิร์ตอ่า Music Festival เมื่อวานนี้ก็หึมดังทั้งคืน นิวมีความจำเป็นต้องบอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่มีนักดนตรีเนี่ยระดับโลกนะ ระดับซุปเปอร์ระดับโลกเลยคืออลันวอลเกอร์ เพื่อนๆเอ้ย เมื่อคืนนี้นะ นิวนอนอยู่ในรถเนี่ย ขนาดนิวนอนอยู่ในรถเนี่ย เครื่องเสียงนี่มันดังมาก มันดังจนเรารู้สึกว่าไอ้เตียงที่เรานอนเนี่ยมันสั่น เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตระดับโลก มันเป็น อ่า Music Festival ที่เป็นลักษณะการเปิดแผ่น หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ นิวไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน คือคอนเสิร์ตเนี่ยมัน มันสุดๆเพื่อนๆ คือถ้าหากว่านิวรู้ว่าอลันวอลเกอร์เข้ามาที่ประเทศฟินแลนด์มาที่เมืองวาสานะ นิวก็คงจะซื้อตั๋วไปชมแล้วแหละ เพราะว่าขนาดว่านิวนอนอยู่ฝั่งตรงข้ามของทะเลนะ ยังได้ยินเสียงดนตรีอะดังขนาดนี้ คือให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ย คือช่วงขาด้านล่างเนี่ยมันไปข้างหน้า แล้วก็บริเวณช่วงสะโพกกับแผ่นหลังเนี่ยมาข้างหลัง หัวถอดออกมาตัวตรงกลางเต้น คือมันจะต้องมันมากๆ มันเป็น มันเป็น พวกนี้มันเป็น มันเป็นลักษณะคือเปิด เปิดแผ่นนะเพื่อนๆ สนุกมากๆเลย แค่ แค่ แค่เราได้ยินเสียงคอนเสิร์ตเขาเนี่ย แล้วก็ใช้เครื่องเสียงที่ดัง ดังกระหึ่ม มันสุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไง เพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ เรา เรารับรู้ได้ว่ามัน มันมันสุดๆ แต่โอเค ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะ อ่า ติดตามนะคะ ติดตามรับชม อ่า ในวิดีโอต่อไปนี้นะคะ ที่นิวไลฟ์สดเนี่ย ก็คือว่านิวก็จะลงบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวนิวจะให้ดูนะคร่าวๆเพื่อนๆนะ คือนิวมาพักผ่อนที่นี่นะคะ นิวเดินทางโดยบ้านติดล้อของนิวนะคะ รถบ้านนะคะ มอเตอร์โฮมนะ ก็คือรถบ้านที่นิวมีเนี่ยมันก็มีเตียงมีห้องครัวมีห้องน้ำติดมาด้วยนะเพื่อนๆนะ เมื่อวานนี้นิวไปค้างไปพักผ่อนที่ว่าสะแคมปิ้งนะ แต่คราวนี้นะว่าสะแคมปิ้งก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันนะคะว่าภายในแคมปิ้งเนี่ยมันก็จะมีรถจอดเป็นร้อยคันเพื่อนๆนะ แล้วก็มีห้องน้ำมีอะไรบริการทุกอย่าง มันก็มันดีอย่างหนึ่งคือว่ามันอยู่ใกล้ตัวเมือง คืออ่าสะดวกง่ายต่อการขี่จักรยานชมบริเวณตัวเมืองของว่าสะนะคะ แต่ตอนนี้นะเราได้ขับรถจากเมืองว่าสะมาที่เนี่ยใช้ระยะเวลาในการขับรถเนี่ยก็ประมาณอ่า ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงมาที่ อ่า Kokkola Kokkola เดี๋ยวถ้านิวพูดถูกนะ ที่เมือง Kokkola นิวก็ไปไปเล่นกอล์ฟตอนเที่ยงนะ หลังจากออกรอบเล่นกอล์ฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูนะคะว่าบริเวณที่ใกล้กับสนามกอล์ฟเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่เราพอจะค้างคืนได้ พักค้างคืนโดย อ่า บ้านติดล้อของเรานะคะ เราก็ search อินเทอร์เน็ตเราก็มาเจอที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นเนี่ยนะเพื่อนๆนะ ที่แห่งเนี้ยซึ่งมันเป็น สถานที่จอดเรือ อ่า ส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าข้อดีคือสถานที่แห่งเนี้ยเขาเปิดให้เราเนี่ยบรรดารถบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาจอดพักผ่อนได้นะคะ ค้างคืนได้ โดยเราก็เสียเงินนะคะ ค่าบริการเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะ ในบริการเนี้ยก็จะรวม อ่า ไฟฟ้าด้วยแล้วก็ห้องน้ำด้วยนะคะ มันก็ดี ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการพักผ่อน เพราะว่าการเดินทางโดยรถบ้านหรือบ้านติดล้อเนี่ย มันไม่มีขีดจำกัดเพื่อนๆ เราสามารถที่จะเดินทางไปที่ไหน เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ อะไรที่มันสะดวกสำหรับเรา แล้วก็สถานที่ที่เราจะพักค้างคืนเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันปลอดภัย คือเป็นการจ่ายชำระเงินแล้วรู้สึกว่าเราว่ามันปลอดภัยเนี่ย เราก็จะมาค้างคืนนะคะ แต่ที่นี่เหตุ อ่า เรียกว่า parking parking dot com นะ มันจะเป็น เป็นที่สมัคร เป็นที่สำหรับ เป็นสถานที่จอดรถหยุดรถ อ่า มีบริการไฟฟ้าให้ แล้วก็จะมีความปลอดภัยในช่วงกลางคืนนะ เพราะจะมียามมาตรวจช่วงกลางคืนด้วย ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ข้อดีคือเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไม่ต้องไปนอน อ่า ในแคมปิ้งที่มีคนเยอะๆ แต่ที่นี่มันก็จะเงียบสงบนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ ที่นี่มันจะเงียบสงบนี่ก็คือ feel นะเพื่อนๆ feel เหมือนกับเรานอนอยู่ อ่า บ้านพักติดทะเล นี่ เงียบสงบ บรรยากาศดีมาก คือเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ ถ้าเราเดินทางโดยรถบ้านเราก็ไม่อยากที่จะไปพักเฉพาะในแคมปิ้งอย่างเดียว ค่าใช้จ่ายในการพักผ่อนเนี่ยมันก็ต่อคืนเนี่ยไม่ต่างกันมาก แต่ข้อสำคัญคือเรามาได้ feel ใหม่ๆนะคะ บรรยากาศใหม่ๆ แตกต่างจากบ้านที่เราอยู่ เพราะว่าบ้านที่นิวอยู่เนี่ย มันจะเป็นทะเลสาบเพื่อนๆ แต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นทะเลและอากาศดี อากาศดี ลมเย็นมาก เดี๋ยวลองไปดูนะคะ จะพาไปดู เพื่อนๆก็ลองดูจากข้างหลังนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามทั้งหมด สอง ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทั้งที่เห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวนิวจะให้ดูไกลๆฝั่งนู้นนะ บริเวณที่นิวมาค้างคืนคืนนี้นะคะ เดินทางโดยบ้านติดล้อของนิวนะคะ เราก็มาค้างคืนที่นี่นะคะ ลมทะเลเย็นๆสบายๆ เงียบสงบ เป็นส่วนตัว เหมือนกับว่าเรามานอนอยู่ อ่า บ้านพักตากอากาศเพื่อนๆ มันก็ไม่เหมือนแล้วก็มันก็ใช่เลยล่ะ บ้านพักตากอากาศแล้วพอช่วงเย็นเนี่ยมันจะเงียบ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ย มันจะเป็นร้านอาหารมันปิดแล้ว ก็จะไม่มีใครเข้ามารบกวนเรา โอเคเพื่อนๆ ถ้าหลังจากนี้แล้วนะนะ อยากจะดูวิดีโอแบบว่าเต็มๆนะเพื่อนๆนะ เข้าไปดูในวิดีโอนะคะ นิวจะลงวิดีโอหลังจากนี้ สิบ นาทีนะคะ นิวก็จะลงวิดีโอที่นิวถ่ายแบบเต็มๆนะคะ ว่านิวพักผ่อนที่นี่ยังไงนะคะ แล้วก็บริเวณโดยรอบแห่งเนี้ยมีอะไรบ้าง เพื่อนๆฮะ ขอบคุณมากนะที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ สำหรับการไลฟ์สดในตอนนี้นะคะ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีเพื่อนๆ ยังไงก็ลองติดตามนะคะ เข้าไปชมนะคะว่า จุดพักจุดที่สองของนิวเนี่ยพักที่ไหน แล้วก็มีบริการอะไรบ้างนะคะ ในประเทศฟินแลนด์หรือจุดพักรถ จุดพักรถบ้านสี่ล้อเนี่ยก็คือมอเตอร์โฮมเนี่ย คือการพักผ่อนเนี่ยมันไม่มีเฉพาะ กำหนดว่าเราจะพักเฉพาะภายในแคมปิ้งนะคะ ที่ฟินแลนด์เนี่ยมันก็จะมีจุดพักจุดจอดรถให้อย่างหลากหลายนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่เราได้มาพักผ่อนที่นี่ โอเคเพื่อนๆ นิวก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่างไรแล้วเนี่ยเพื่อนๆช่วยมาติดตามรับชมในวิดีโอที่นิวจะลงภายใน สิบ นาทีนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ NiuFinland ค่ะ